ครับก็สวัสดีตอนเย็นนะครับวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นะครับวันนี้ก็มีไม้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับคลิปขายชุดนี้นะครับมาขายชุดนี้โดยเฉพาะ <laughs> นะครับหลังฝนตกนะครับเมื่อกี้ฝนตกนะครับมาขายชุดนี้โดยเฉพาะนะครับสี่ต้นนะครับสี่ต้นนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับขอค่าส่งห้าสิบบาทนะครับอ้าวสี่ต้นพันมีอะไรบ้างนะครับมีดอกตัวนี้นะครับในกระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับนี่ตัวนี้นะครับสีขาวตัวนี้ นี่นะครับ อยู่ในกระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับผมดอกตัวนี้นะครับแล้วก็ดอกตัวนี้ ตัวนี้หายากนะครับเวลาจะมาก็นานๆมาทีนะครับชมพูกลีบพับคล้ายกุหลาบนะครับ แล้วก็ขาวนะครับขาวอะไรขาวศิวานนท์ขาวอะไรนะครับเนี่ย ตัวนี้อีกหนึ่งต้นนะครับนี่นะครับหนึ่งต้นแล้วก็มาสีเหลืองนะครับหนึ่งต้นนะครับ เหลืองหนึ่งต้นนะครับ นะครับสี่ต้นนะครับได้สี่ต้นนี่ได้สี่ต้นนะครับได้โขดเอี้ยวด้วยนะครับ ท่านดูนะครับโขดเอี้ยวทรงแล้วก็ทรงแท่งแล้วก็ตัวนู้นก็ทรงสูงทรงสวยนะครับนี่สีเหลืองนะครับนี่เห็นไหม สีเหลืองตัวนั้นก็ทรงสวยนะครับอันนี้ขยายให้ดูนะครับ นี่ สามต้นนะอยู่ในกระถางแปดนิ้วนะครับแต่เหมาะที่จะขึ้นเหมาะที่จะขึ้น อ่าสิบเอ็ดนิ้วแล้วนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพุ่มมันนะฮะผมจะเทียบให้ดูนะครับอ่ะท่านดูนะครับต้นสีขาวกับต้นนะฮะ กับต้นสีชมพูต้นนี้นะครับ ดูนะฮะมันจะเท่ากันแล้วนะครับ นะท่านต้องไปขึ้นแล้วนะครับเนี่ยผมว่าสีต้นเนี่ยหนึ่งพัน ขอค่าส่ง ห้าสิบบาทนะครับขอค่าส่งห้าสิบบาทนะครับหนึ่งพันขอค่าส่งห้าสิบบาทนะครับสี่ต้นนี้นะครับใครรับทักมาเลยนะครับ มีชุดเดียวนะครับใครรับทักมาเลย ครับจากช่อง Bakh thong channel เดอร์นะครับสวัสดีครับ